คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย ครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้เป็นสูตรร้อยบนครับมาฝากกัน ในงวดวันที่ 1 ธันวาคมครับอีกแค่ 2 วันเท่านั้นครับ เหลือคลิปนี้แหละครับหลักร้อยบน หลักสุดท้ายนะครับ หลักอื่นๆก็ไปกันหมดแล้วนะฮะ10 บนหน่วยบน 10 ล่างหน่วยล่างเรียบร้อยแล้วครับ จับไปได้ 2 ตัวบน 2 ตัวล่างเรียบร้อยนะ ทีนี้จะจับ 3 ตัวบนเนี่ยเราต้องใช้หลักร้อยบนเข้ามาเกี่ยวข้อง โค้งสุดท้ายร้อยบนมาฝากกันในคลิปนี้ครับ สถิติ 6 งวดครับ เดี๋ยวเราจะย้อนหลังคำนวณสถิติ 6 งวดนะครับ เราใช้สูตรง่ายๆนะครับ วิธีคำนวณใช้แค่หลักหน่วยล่างครับ ไปบวก 114 คงที่ เดี๋ยวลองดูครับ เราถอยหลัง 6 งวดนะครับ งวดแรกเราก็จะได้ผลการออกสลาก 16 สิงหาคมนี่แหละครับ 2 ตัวล่างก็ 88 นะครับ มาคำนวณเฟ้นหาวันที่ 1 กันยายนคือบรรทัดต่อมา หน่วยล่างครับเลข 8 นะครับ ไปบวก 114 คงที่ 8 นี่ครับ ผมเขียนในวงเล็บนี้ไว้ 8 บวก 1 เป็น 9 ครับ เดินหน้า 1 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 4 เป็น 4 904 ครับ เราเฟ้นหาร้อยบนนะครับ ร้อยบนออกอะไรครับ 997 9 ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบนถูกต้องครับ ในงวดต่อมา 997 9 เข้าร้อยบนตามที่เฟ้นหา โอเคครับ งวดแรกผ่านครับ งวดต่อไป หลักหน่วยล่างครับ เลข 8 บวก 1 เป็น 9 เดินหน้า 1 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 4 ได้ 4 904 เช่นเดิมครับ 16 กันยายนออก 083 0 ครับ เข้าตำแหน่งร้อยบน ถูกต้องครับ ต่อมาครับ 7 บวก 1 เป็น 8 เดินหน้า 1 ได้ 9 9 บวก 4 13 ได้เลข 3 ครับ ผลการออก 893 ครับ 1 ตุลาคม 893 อะไรจะสวยขนาดนั้นนะครับ นี่ครับเลข 893 นี่ตรงๆเลยครับ สวยงามมากสูตรนี้ 3 ตัวบนตรงเลยครับ งวดต่อมาครับ 9 บวก 1 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 1 ได้ 1 1 บวก 4 ได้ 5 ไม่ธรรมดานะครับ สูตรนี้ที่มาฝากกันนี่ครับ 893 งวดต่อมาคำนวณได้ 015 ออกอะไรครับ 051 โอ้โห สวยงามจังเลย นี่ไม่บอกไม่เชื่อนะครับว่าคำนวณแค่ร้อยบน ตัวอื่นเป็นตัวแถมครับ ต่อมาครับเราจะได้เป็นเลข 8 ครับ บวก 1 เป็น 9 9 เดินหน้า 1 เป็น 10 ใช้เลข 0 0 บวก 4 ได้ 4 904 ครับ 3 งวดซ้อนครับ ไม่ใช่ธรรมดาแล้วล่ะครับ 404 งวดต่อมา 404 4 เข้าร้อยบนมี 0 ครบองค์ประชุมเลยครับ 3 ตัวบนเลยครับ 3 งวด ไม่ธรรมดาครับ ไม่ธรรมดา งวดที่ผ่านมาล่าสุดนี่แหละครับ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2 2บวก4ได้6 1 2 6ครับ แล้วก็เป็นงวดที่4ครับออก6 6 1 6เข้าในตำแหน่งร้อยบนครับ นี่นะครับ ตั้งแต่8 9 3 8 9 3 0 1 5 0 5 1ฮะ0 4 4 0 4แล้วก็1 2 6ออก6 6 1 6 1เข้า3ตัวบนมาใส่4งวดนะครับเราเป็นหาร้อยบนสูตรร้อยบนสูตรนี้ใครชอบนะครับเอาไปเป็นเด่นบนได้เลยครับ ต่อมาครับ6บวก1เป็น7ครับหลักหน่วยล่างบวก1เป็น7 7บวก1เป็น8 8บวก4 12ได้เลข2รอผลครับ เราได้เลข7เลข8เลข2ครับหลักร้อยบนนะครับ อาจจะ782 728 82 872 827อะไรทำนองนั้นนะครับใครชอบ3ตัวบนหรือเด่นบนก็ได้นะครับ782แต่เน้นหนักไปที่หลักร้อยบนครับตามสูตร พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย